ด้วยนะคะ
อ่ะถ่ายรูปไว้
ค่ะ
อ่าเรามีของอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นการจัดงานเป็นโลโก้ของ
นี่เป็นโลโก้ของกลุ่ม
ครับ
ค่ะ นะคะ
โอเค
ขอบคุณท่านอีกครั้งค่ะสำหรับพันตำรวจโทพงศรมีศรีค่ะสารวัตรป้องกันและปราบปรามนะคะสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อ่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะ อ่ะทีนี้ขอเรียนเชิญสิบหกกลุ่มบนเวทีเลยครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ
มาเลยครับ
ใครจะแลกของที่ระลึกขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวา
นะครับ อ่า เห็นเลยนะครับเอา บี เค นะครับป้าการไรเดอร์ลูกทับหลัง
คนเล่านะคะ The Tiger Silver นะคะ
คนเล่า
Big King นะคะบางกอก
พบ บางมด นะฮะ
นะคะ ซุ้มหนองแขมนะคะ
ซุ้มหนองแขม เยียวอิสระบิ๊กดับด้า นะ
มีบาบาด้านะคะอิมมอร์ทัลนะคะ
บิ๊กบัตเทิลฮะ ร้อยยูบัตเทิล แหมพาหลง
อ่า
นะครับบีคาร์ดยอดแหลม
ใช่ค่ะแวมไพร์นะคะ
แวมไพร์ไทเกอร์นะครับ อ่ะเรียนเชิญด้วย
The Hunter ด้วยนะคะ The Hunter ด้วยเหี่ยวอิสระด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเรียนสมบเวทีเลยตัวแทนทั้งสิบหกกลุ่มนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาเร็วๆนิดนึงนะคะ
นี่ฮะเต่าบินด้วย ครับเอาเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ
อ่าการเรียนเชิญประธานกลุ่มเต่าบินด้วยนะครับบนเวทีเลย นะครับ นะครับเรามีของแล้วเชิญป๋าล้านแม่มอสกับ
ค่ะ
พี่โรจน์นะครับเป่าไทยเชิญบนเวทีด้วยครับนี่ครับ
ปาลานแมมาร์
สองต้นตระกูล
นะคะ
นะครับ
สองต้นตระกูลเลยนะ
นี่ฮะบอกว่าขี่รถจะมาไหน
รุ่นบุกดับดึกดำบรรพ์
นะครับ
ที่ควรเคารพนับถือ
ใช่เป็นปูนีสยบุคคลแล้ว
นะคะต้องให้เกียรติ อ่า
แหมเอาซะคอยให้พูดไม่รู้เรื่องเลย
รุ่นเราเป็นลูกหลานนะคะต้องให้เกียรติท่าน
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญบนเวทีเลย
นะคะ ให้เกียรติทั้งบาลานซ์นะคะแล้วก็บาโน่เลยนะคะ
อ่ามาแล้วคุณจีก็มาแล้วนะครับ นะครับสิบหกกลุ่มบนเวทีก่อนนะครับเราจะมีของ
มาเรียงเลยค่ะมาเรียงแถวเลย
นะครับเราจะมีของที่ระลึกมอบให้นะครับแล้วต่อจากนั้นนะครับขอให้ท่านนะครับเข้าแถวนะครับเพื่อเลือกแลกของที่ระลึกเลย
คุณพบจะรีบไปไหนอะถือของแรกมาแล้ว
ครับ อ่าแล้วถ้าสิบคนสิบหกคนตอนนี้จะร่วมทำบุญก็ร่วมทำบุญได้เลยนะครับแล้วแลกของที่ระลึกไปเลยเพราะคุณพร้อมครับเชิญครับคุณพร้อมเชิญครับ
ค่ะ สาวๆถือ มีใครถือกล่อง
ที่บน
ไว้ใส่เงินสักใบไหมคะ
บนเวทีนี้นะครับที่มีโลโก้ของท่านนะครับและไม่มีโลโก้ที่เรียกดังต่อไปนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ค่ะนะคะป้ากำไรเดอร์ บี เค นั่นเองนะคะ
รูปทับหลัง
คนเล่าฝัน
นะคนคนเล่ายานอกรัน
คนเล่าคนเล่านะขอโทษค่ะนะคะบางมดไรเดอร์เดอะไทเกอร์ซิลเวอร์นะคะบิ๊กคิงนะคะ
รีบไป
บางกอกรีเควสนะคะอินมอร์ทอนเต่าบินค่ะวีคาร์ดนะคะซุ้มหนองแขมยอดแหลมนะคะเดอะฮันเตอ เยียวอิสระนะคะบิ๊กวาสด้าแล้วก็แวมไพร์
เยียวอิสระ ครับส่งตัวแทนมาเลยครับถ้าไม่มีใครอยู่
ค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่สิบสองท่านป่าร้านแมมมอสกับป่าโนดเผ่าไทยด้วยนะคะ
อ่ะเชิญเลยครับเชิญ เชิญบนเวทีแล้ว ยืนเข้าแถวเลยครับเชิญเลยครับมายืนเข้าแถวก่อนเลยครับนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่าเชิญครับ อ่าคุณแม่บ้านก็หินด้วย
แล้ว อันนี้เดี๋ยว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 มาแล้วค่ะพ่อค่ะ เดี๋ยวให้ป่าโนดกับป่าร้าน
อ่ะเชิญครับเชิญครับเชิญขึ้นเข้าแถวก่อน
เดี๋ยวให้ป่าโนดกับป่าร้านยืนคู่กัน
นะครับ อ่ายืนยืนคู่กัน
อันนี้คือปูชนียบุคคลที่ควรเคารพนับถือเป็นรุ่นบุกเบิกของบิ๊กไบค์นะคะ
อ่า อ่า ชุดนี้ก่อนนะครับเอาตามเลยครับ
ค่ะ
ฮะฮะเชิญเลยครับเชิญเลย
คุณพบรีบไปไหน
ครับ ขึ้นทาง ต่อจากนี้ครับสิบหกคนที่แล้วนะครับให้เตรียมตัวเลยนะครับแลกของที่ระลึกนะครับขึ้นด้านซ้ายมือพิธีกรแล้วลงด้านขวามือพิธีกรครับ
อันนี้สิบหกคนนี้คือ
ครับ นี่คือหัวใจครับหัวใจนะครับหัวใจเชิญเลยครับ
ผู้ร่วมงาน ค่ะ ผู้จัดงานนะคะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
อ๋อฟ้าใสครับฮะ เอาเชิญเลยครับ
เอาเลยค่ะเชิญเลยค่ะมอบเลยค่ะ ทั้งสิบหกคนด้านขวาก่อนนะคะจบจากสิบหกคนนะคะก็ถึงจะเป็น เดี๋ยวให้สิบหกท่านจบก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยแลกต่อนะคะ พี่รอดทำอะไรควักตังค์ไปทำบุญใช่ไหมคะพี่คิงนะคะ
พี่โรจน์ทำบุญด้วยนะครับฮะ
คน
อ๋อ
คนเล่าแอนรีเควสนะคะร่วมทำบุญ
เดี๋ยวเราทำบุญด้วย
ห้าพัน บาทนะคะโหน่ารักมาก
ครับ เอากล่องไปด้วยนะครับกล่องอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะนี่พี่โรจน์นะครับเผ่าไทยนะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อจากนั้นเลยครับอ่าแวมไพร์ นะครับแวมไพร์นะครับแวมไพร์กรุงเทพนะครับอ่ามาแล้ว
ค่ะขอให้นโรดแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ครับอ่ะ เดอะฮันเตอร์นะครับ
แวมไพร์ไปแล้ว
อ่า
ค่ะ
อ่า อันนี้แวมไพร์ผู้หญิงนะฮะอันนี้ นะแวมไพร์ผู้หญิงสาขามี
สาขาเยอะมาก
อ่า
เป็นไงคะเดี๋ยวเกอร์พี่เอกนั่งทำไมคะท่านอยู่ในกลุ่มของ
โอเคครับ นะฮะ ต่อไปซุ้มซุ้มน้องแขน
แขกผู้มีเกียรตินะคะท่านเดินมาทางนี้เลยค่ะพี่เอกค่ะไม่ต้องเดินกุมป้าเราเห็นนะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเฟซลงไปแล้วด้วย
นะครับ นี่ซุ้มน้องแขนนี่ก็งานก็เยอะจิตใจช่วยอาสาทุกกลุ่มเหมือนกัน
จ้ะ รวยอ่ะซุ้มหลังแขน
นะนะ มองค้อนมองค้อน
เจ๊สมเจ๊สมบูรณ์เลยอ่ะ โอ้โหอยู่ตรงนี้เอง ทำรถจะรวยสมบูรณ์เลย
วีคาร์ดนะครับวีคาร์ดวีคาร์ดนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
ค่ะสำหรับวีคานะคะพี่เอ๋สวัสดีค่ะนี่อีกข้างหนึ่งสมพงษ์
อันนี้รูปทับหลังนะครับรูปทับหลัง
รับหลังหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้โหน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ
ทับหลังหนึ่งหมื่นบาทนะครับ นะ เขาไม่เคยผิดหวังนะครับไปช่วยงานทุกงานแล้วก็ร่วมบริจาคทุกงาน
ใช่ค่ะ
นะครับ มีบางมดนะครับ ลุงสมลุงสมภพนะครับ
ค่ะ ดูดูศีรษะเป็นหลักนะคะถ้าจะเห็นคุณพบกับสีเสื้อจะโดดเด่นมากนะคะรูปร่างลักษณะก็หล่อเหลากว่าใครในกลุ่มเลย
อ่า
คุณพบนะคะ
ดูทรงสูง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ค่ะขอบคุณนะคะซิมเมอร์ด้วยนะคะพี่พงษ์ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับคุณพงษ์นะฮะ
ไว้เปียเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ นะ โอ้
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แม่ลูกพี่ขึ้นมา
ข้างล่างบอกว่ารอนานแล้วนะสิบหกกลุ่มอะไรทุก
ร่วมทำบุญ ไม่เป็นไรครับชุดนี้จะเป็นชุดที่
ใจเย็นๆนะคะสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยว
The Eagle Iron Man นะครับก็เขาเป็นพี่น้องกันไงเมื่อก่อนก็อยู่มอเตอร์เฟรนนี่แหละ
ค่ะ ใช่ เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
อ่าได้
รักกันรักกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บ
กล้องสองตัวช้าสักนิดหนึ่ง
โอเคครับไม่
ค่ะมาเลยค่ะเพื่อนๆข้างล่างรออยู่นะคะ คนเล่านะคะ
คนเล่านะครับรีเฟซนะครับร่วมทำบุญอีก ห้าพัน บาท
ค่ะ
มีมายืนต่อแถว
ค่ะ
คนล่ายาดองห้าพัน
ครับคนเล่าจะดองนะห้าพัน
ทำไมต้องมียาดองพี่
เมาเมารีเฟซ
request เมา
ไอ้นี่ยังยังอยู่ในนั้นอยู่หมดแล้วเหรอ
พี่รอดของเรานะคะบิ๊กคิงนะคะ
แบ็คกินหนึ่งพันบาทครับ
แบ็คคิงแบ็คคิงพี่รอดทำบุญเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาท
พี่รอดทำบุญหนึ่งพันบาทใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
พี่รอดไม่ต้องสนใจหนูเลยเพราะพี่รอดเมาแล้วนะคะอย่าเจอในซอยนะเจอในซอยห้ามทัก ที่หน้าบ้านอยู่ซอยเดียวกันเลยเรา ค่ะ ต่อเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เหลืออีกแค่สามท่านเท่านั้นข้างล่างใจเย็นๆนะคะรอสักครู่นะคะ
ยอดแหลมหนึ่งพันครับ
ยอดแหลมหนึ่งพันบาทค่ะ
ยอดแหลมหนึ่งพันบาทครับ
คนถ่ายก็มือสั่นสองกล้องเลย
ไม่เป็นไรครับขึ้นมาเหมือนกันหมด
ตอนนี้สาวๆต้องย้ายมุมไปอยู่ฝั่งโน้นจากเสร็จจากตรงนี้ก่อนนะคะ
ตั้งหลักไปเรียบร้อยนะครับ เป็นเมื่อกี้อิมมอร์ทัลขึ้นมาป่ะครับ อิมมอร์ทัลขึ้นมาป่ะ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นค่ะ
เออขออิมมอร์ทัลครับอีกหนึ่งกลุ่มครับ
ตัวแทนอิมมอร์ทัล
อ้าวบากลางมาแล้วครับวิ่ง
ราคายังไม่ขึ้น
ล้มไม่ต้องลุกบอกกับเก่าก็ตั้งแต่
พี่เตียมัวจะสนใจโค
จัดงาน
เรียกตั้งนานแล้วเนี่ยคอจะแห้งแล้วยังไม่ยอมขึ้นมา
ไม่ ตั้งแต่จัดงานเข่าไม่ค่อยดี
ไอ้อันใหญ่หมดแล้วอ่ะยังมีอยู่นะอันใหญ่นะ
ไขข้อไม่ดี
ยังไม่ถึงสามสิบอันเลยนะ
เอามาแล้วครับมานะครับอิมมอร์ทัลด้วยนะครับอิมมอร์ทัลด้วย
อิมมอร์ทัลอยู่ไหนคะ
นะครับส่งตัวแทนไปเลยนะครับ อ่านะครับ เชิญเลยครับ อ่า
หลังมิกอะค่ะกลุ่มอิมมอร์ทัลเห็นหนูเห็นนั่งอยู่นะคะตัวแทน
อ่ะ ตอนนี้นะครับ เสร็จจากนี้
อ่ะ สาวๆย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
อ่ะจากนี้มาเลยครับแลกของที่ระลึก
ค่ะ
บี เค เท่าไหร่ครับร่วมทำบุญห้าพัน
สามพันครับสามพันครับ
สามพันบาทมาครับโอเคอ่ะทีนี้เชิญเลยครับ
ห้าพัน โอเค เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญ
นะฮะมาเลย
มาแล้วนะคะ
อ่ะ เป็นสองอ่านะครับ แต่ใครร่วมทำบุญบอกด้วยนะครับ
ค่ะแจ้งด้วยอะ
นะครับ องค์ไรเดอร์นะครับกลุ่มแรก
ค่ะ ทำบุญเท่าไหร่คะ ไม่เราต้องไปอยู่อีกข้างใน
อ่า โอมไรเดอร์นะครับ เดี๋ยวมีงานอะไรต่างๆนะครับที่ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ เอลครูวานวันนี้น้องหนึ่งมาไหมคะ อ๋อฝากความคิดถึงถึง มาเลยค่ะเอราวัณตามมาเลยค่ะ
ครับเอราวัณนะครับนะฮะ เอราวัณไรเดอร์นะครับนะ
ค่ะพันธมิตรเรานะคะ
ร่วมทำบุญด้วยบอกด้วยนะครับ
เอาไปไอ้ไอ้บีเค ไอ้ไม่บีเคไปอันหนึ่ง
ครับต่อเลยครับ
ค่ะ
Backup นะครับ Backup
Back Up Thailand นะคะ
ครับตามมาด้วยร้อยป่านะฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็เราไปเล่นหนังเรื่องนี้เลยร้อยป่าต่อไป
รอยไอ้นั่นมันรอยไถไม่ใช่เหรอ
ไม่ร้อยป่าก็เล่นเรื่องของพัฒนา
อ๋อ พ่อโดนเรียกอะไรคะไถค่ะ
คนจรประเทศไทยนะครับ
ค่ะคนจรประเทศไทยนะคะ
ดากอนเวย์นะครับต่อไป
จอแล้วคนลาวไปไหนอะคนลาวอะ อยู่แต่ลาวอย่างเดียว
ติดติดใจสาวลาวไปแล้วพี่ขวัญ ค่ะ
เฮ้ยให้คนอื่นเดี๋ยวตาที่กล้องสิ ให้คนอื่นจะกล้องหนึ่ง
ค่ะเชิญค่ะ
อะไรเนี่ย นะคอลัมน์นะครับคอลัมน์
คอลัมน์น้องเบียร์นะคะตอนนี้รถไปส่งประกวดแล้วเหรอ รถไม่สบายนะคะแต่งอยู่
ต่อไปไวโรส
เอ้ามีไวรัสด้วยเหรอ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ท่านที่ไปอบรมของมอเตอร์ไซค์รับใช้ชุมชนนะครับของกองปราบปรามนะครับท่านใดที่ไม่ได้เสื้อยังไม่ได้บัตรนะครับเพราะว่ามันมีบัตรบางส่วนนะครับที่ยังอยู่กับผม นะครับและท่านใดยังไม่ได้เสื้อนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับหรือเจอกันเมื่อไหร่นะครับลองลองมาเช็คบัตรของท่านดูนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เสื้อก็ เดี๋ยวมาติดต่อรับจากที่ผมได้นะครับ
ค่ะนะคะไว้รถนะคะฝากงานด้วยนะคะสามสิบพฤศจิกายนนครสวรรค์นะคะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียด
ครับ ปฏิหารย์นะครับเพิ่งจัดงานไปเมื่อ
จ้ะ
เมื่อคราวที่แล้วนี่เองนะฮะปฏิหารย์ พอดีติดถ่ายรายการก็เลยไม่ได้ไปโทษทีเถอะ
หลายๆงานไม่ใช่ไม่อยากไปนะแต่บางทีไม่สบายบ้างอัดรายการบ้าง
นะฮะ อยากไป วันนี้จริงๆถ่ายตลายแตกด้วย นะฮะวันทุเคครับนะ
ใช่ ติดงาน
จันทโกนะครับเก้ามีนาครับ ครับ จาตะนะฮะ หนองเสือ นะครับ หนึ่งพัน บาท
จากทางกรร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ
แล้วก็วันที่เก้าใช่ไหม ครับนะฮะ
ครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดแฮะ เมื่อก่อนพูดอย่างกับต่อยหอยเลยเราอะนะคะ จาตะนะคะหนองเสือนะคะ
ต่อไปคุณแผนครับยังขาดคุณช้างเนี่ย
เดี๋ยวหาอีกทีหนึ่งคุณช้างจะยืนใกล้ๆกันใกล้ๆเคียงนะคะ
เดี๋ยวคุณครับ อ่า ครับ
คุณช้าง
ครับต่อไปลำเพจนะครับลำเพจ
คุณแม่ ค่ะ แรมเพจนี่ก็
ลำเพจนะครับ
เห็นหลายปีแล้วนะคะสำหรับแรมเพจนะคะ ลูกน้องก็ไม่
ดากอนสุพรรณนะฮะ ไม่ไม่คุ้นหน้าใช่ไหม
ไม่คุ้นค่ะ ตอนนี้ส่งส่งสมาชิกเป็นลูกชายลูกหลานกันมาหมดแล้ว
ธรรมดา ทองแดงสยาม ไอ้ทำบุญบอกด้วย อ๋อของแปลกใช่ไหมมีแก้วสองลาย
เห็นเห็น
อ่าใช่นะ
วันหลังวันหลังต้องเปลี่ยนจากแก้วเป็นโอ่งนะพี่
อ่ะเจอเลยครับนาทองแดง
ใช่อุ้มมาเลยมันจะได้เห็นชัดนะคะ ต้องแดนสยามนะคะตามด้วยกลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับหน้าอีกหน้าหนึ่งนะพี่
พ่อเล็ง
อ๋อเป็นปุ๊บโทษดีครับนะฮะ นะฮะ
เพื่อนกลุ่มเพื่อนเหรอคะ เชิญเลยค่ะคุณตุ๊กตุ๊ก
นะฮะเป็นปุ๊บเจ็ดสิบแปดเวไฮเวย์นะฮะเจ็ดแปดไฮเวย์
เจ็ดสิบแปดฮาร์เร แปดเจ็ดไม่ได้ใช่ไหมต้องเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดให้เว
เชิญค่ะพี่สามคนนี้
นะครับอ่ะนี่ครับต่อไปก็คืออรอนะครับก็อรอจะฝากขอบคุณอะไรบ้างป่ะที่จัดงานมาแล้ว
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สำหรับที่ไปช่วยงานของเดี๋ยวรอปาร์ตี้นะครับเมื่อเสาร์ที่แล้วขอบคุณมากครับได้กำไรโอ้โหเยอะแยะ
ค่ะ
ครับอ่านี่เป็นเสียงการจัดงานนะฮะ อ๋อฟ้าใสนะฮะฟ้าใส
ฟ้าใสยืนตรงยังคะ
ต่อไปแบ็คคิงนะของเรา
ตรง ตรงทำไมขาดขนาดนั้น
หนึ่งพันบาทครับเดี๋ยวรอ
ค่ะ เชิญค่ะ
แบ็คคิงนะฮะ
แม็กถิงตาผมใหม่เหรอ เอาน้ำลูกน้ำ อะไรคะ เจลหรือเยี่ยว
โอ้โห
ชอบไปนั่งกินเหล้าในซอยหนูระวังแล้วหนูจะดักตีสักวัน
ขอรับนะครับขอรับ
ค่ะ
สุขุมแผนนะครับสุพรรณบุรี นะบิ๊ก ทำบุญบอกด้วยนะครับ
ตอนถ่ายรูปเร็วนิดนึงนะคะข้างล่างรอนานมากเขาบอกร้อนมากเมื่อยด้วย
ทำบุญห้าร้อยนะครับมารับนะฮะ บิ๊กแบร์
ค่ะ
นี่ครับ
ฝากงานด้วยสำหรับยอดแหลมไนท์ปาร์ตี้นะคะครั้งวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะณสนามกีฬาโรงเรียนวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมนี่เองใกล้ๆนะคะ
ครับ คนป่านะครับต่อไป
ค่ะ
อาจารย์ต้นไปไหนอะ รออยู่ ก็กระไดไมเฟรนนะครับ นะฮะร่วมทำบุญด้วยหนึ่งพันบาทนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อนๆข้างล่างค่ะเดี๋ยวจบจากตรงนี้ได้สนุกยาว
เซ็กเดวิลหนึ่งพันอ๋อนะฮะมอเตอร์เอ ก็กระไดไมเฟรนนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
เซ็ก
เซ็กเดวิลเหรอ โอ้โห
ตั้งชื่อซะ
เราคิดว่าอ่านผิด
สัตว์ใจโกรธ
นี่ครับล็อกนะครับนี่ ครับ อาร์มี่นะฮะ ร่วมทำบุญด้วยหนึ่งพันบาทโอ้โหนานแล้วนะงานแบบนี้จริงๆต้องออก
อามีไบ
จ็อปเปอร์บนนะได้ได้ได้
ค่ะ
อ่าให้ล็อกก่อนนะครับ
อ๋อมีเข็มกลัด
โอ้ ฮะ
อะไรคะพระเหรอคะเข็มกลัดนะคะ พี่สิบอกว่างานนี้ก็หล่อล่ะ
นะครับคุณล็อกเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้มอบเสื้อให้หนึ่งตัว
ก็แบ่งกันสิบเจ็ดชิ้น
เต็มจัดเต็ม
สิบหกร่วมกับพี่สิงห์หนึ่งคน
ครับ
ที่เก่าที่เก่า
ครับต่อไปช็อปเปอร์บนครับนะฮะ
ค่ะครับ ค่ะ
ช็อปเปอร์บนมาจากบนเลย
นี่สาวอุบลเหรอคะ
นะ ครับ แล้วต่อไปก็
สาวอุบลน่ารักอ่ะ
ม้าบินนะฮะช็อปเปอร์บนทำด้วยห้าร้อยบาททำบุญนะฮะ
ค่ะมาไกลเลยนะคะนึกถึงแม่บานเย็นรากแก่นเลย
ใช่
สาวอุบล
อย่าเพิ่งกลับนะครับยังมีความมันยังรออยู่นะครับแต่เย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ม้าบินนะครับ
เพื่อนๆเราบอกชิ้นซะละนะคะนั่งรอชิ้นซะละ
นี่ ถ้าลงตะวันตกนี่ ต้องคนนี้เลยเก้าทับ
ทำไมคะ ใช่ค่ะเก้าทับนะคะเอาวันนี้พี่เล็กไม่มาเหรอคะ ไม่มานะคะ ก็ทำบุญกับพี่เล็กคนเดียวไม่ใช่
ทำบุญห้าร้อย
ทำบุญห้าร้อยด้วยมาบินนะคะ
ขอบคุณห้าร้อยนะครับม้าบินนะครับม้าบินไรเดอร์
ค่ะ
นะครับ ทัศโนใบหนึ่งพันบาท กาญจนบุรีครับ
ทำบุญด้วย
ทัสโนไบท์นะคะ
ครับ เก้าทับทำบุญด้วย
หนึ่งพันบาทค่ะ
ทัศโนใบนะครับร่วมทำบุญด้วยหนึ่งพันบาท
ค่ะ
นะครับ
ตามด้วย
แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่เก่านะครับตลาดทะเลไทยนะครับเดอะคิลเลอร์มหาชัย
ค่ะ
นะครับต่อไป หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ
กับเดอะรีเจนนะครับ
แต่คิดได้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
กับยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับที่เก่า
อืม จะได้อยู่หรือเปล่า
เอส พี เอ็ม นะฮะ เอส พี เอ็ม
เอส พี เอ็ม ค่ะ
ครับ
Rider นะคะ วันนี้คือส่งแต่ลูกๆมานะเพราะ
ธรรมดาเชิญเลยครับ
ดี เอ็ม อาร์ Thailand นะคะ ค่ะต่อเลยค่ะ โอ้โห
ดีใจคุณนี่ สวัสดีครับ
อีไตร กลุ่มอีไตรคุณนี่แปลว่าอะไรอะคะอยากทราบ อ๋อเรื่องของกู อีไตร
ไม่ใช่ดีเค
ตามด้วย
สวัสดีครับ นะ อินเดียนนะครับอินเดียนฟรีเวย์
ค่ะ
นี่ก็กลุ่มเก่ากลุ่มแก่นะฮะ เอส พี Rider ครับนะครับ ติดตามมาด้วย ติดดิน
ติดดินบ้านโป่งราชบุรีนะคะ
นะติดดิน ซุ้มน้ำแข็งนะครับร่วมทำบุญด้วย สองพัน
ค่ะซุ้มหนองแขมนะคะถึงบอกอะค่ะทำรถจนรวยนะคะดูเจ๊เป็นตัวอย่างสมบูรณ์
นะตามไปด้วยป๋องแปง
ค่ะป้องแปงนะคะวันนี้ไม่เห็นพกกล้องเลย ไม่ได้เอามานะคะ
จำนำไปแล้ว
จำนำเอาป๋องแปงมาใช่ไหม
ดีครับ ดีครับ
ตามด้วยพี่มนต์อยุธยานะคะ
ครับป๋องแปงหนึ่งพันบาทนะฮะ
พี่บอลอยุธยาร่วมทำบุญด้วยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาทนะครับคุณคน
ปากน้ำไรเดอร์หนึ่งพันบาทนะคะ
ช็อปเปอร์นี่ ครับหนึ่งพันบาทนะครับ
ค่ะคอนเทนต์บางนานะคะร่วมทำบุญด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ
หนึ่งพันบาทนะครับ
ค่ะเราคอนเทนต์นะคะบางนาไม่ไกลไม่ไกล
ครับ
ค่ะ
ไบเกิลนะฮะ
อีเกิลไทยแลนด์นะคะ
ครับ
ใกล้ละใกล้ละ
พญาวานอนนะครับร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาท นะครับ ตามไปด้วยหอมหวน น่าจะลองดูนะ เขาเรียกว่า นะครับราชบุรีไบเกอร์อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ มูวี่เอ็มนะฮะ
ค่ะ ต่างดำเลยนะพี่วันนี้ ค่ะต่อเลยค่ะ อมตะนะคะชลบุรี
อมตะนะครับ นะครับอมตะแล้วก็ลงมานะครับวันที่ยี่สิบสาม
โลมา มีนา
ในเดือนนี้นะครับที่เก่านะครับ
ค่ะ
บางปะกงนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะที่เดิม ยี่สิบสามมีนาโรมาท่าข้าม
ส่วนรวดนะครับร่วมทำบุญด้วยอีก หนึ่งพัน บาท
จนว่าพี่วสันต์ไม่มาหรอคะ
นะฮะวันนี้ประสันติดไปต่างประเทศ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เมืองไทยไม่หากินแล้ว
ใช่อ่ะก็เหมือนเฮียวัดไป
นะฮะ อ่า
อะไรนะ
ไปเยอรมัน
ไปเยอรมันนะคะ
นะครับ สองเท่านะครับ
เดี๋ยวหนู